ว้าว มันน่ารักมาก คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรกัน โอ้ยใส่รวมกันไม่ได้ พลอยแกะกล่องเก่งเย้ ครั้งนี้เป็นของจากทางบ้านมัน happy จังเลยอะได้ของจากทางบ้าน เรามาเริ่มจากที่ตรงไหนดีนะ ฝั่ง
อ่ะขวาขวา
ขวาอะขวาขวาอันนี้จากร้านที่ชื่อว่า Root นะคะ
เดี๋ยวเราแกล้งๆเดาของซิว่าจะเป็นอะไร
แก ไม่รู้จริงๆนะคืออะไร Make up with Oh my god Oh my god Make up เหรอ Cute คุณ อุ้ย ชีเป็นคนอุ้ยแม่ อันนี้มันน่ารักมาก ว้าย ยูนิคอร์น
แล้วกรุบ
แล้วกูไม่เข้ากับกูเลย ดูอันยูนิคอร์นดีกว่า highlight palette ว่ะ สีน่ารักมากแม่ คนที่บ้า makeup ก็คือตายไปเลยค่ะตอนนี้ เฮ้ย แต่เขามีเป็นมาสคาร่าด้วยใช่ไหมเนี่ย ตายแล้วใจดีมากให้เป็นแบบเยอะมากอะสำหรับคนแบบว่าปัดคิ้วไง ก็มีหลายระดับไง วันนี้อยากจะแบบว่าคิ้วปังเป็นปิงก็ต้องสีเข้มหน่อย ธรรมชาติหน่อยก็อ่ะเป็นสองสีนี้อะไรอย่างนี้โอ้เก๋ๆใครสนใจนะคะ rootcosmetic.com ลองดู thank you อันนี้คืออะไร งานยิ่งใหญ่
กล่องใหญ่มาก
อันนี้จากเพนนารา the symbol of abundance อะไรอะแม่ อุ้ย cute น่ารักนะ ผ้าแบบ natural หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่ทำจากผ้าขาวม้าจริงๆด้วย ผ้าฝ้าย ย้อมมือและทอมือ 100%เฮ้ย ไม่น่าล่ะ มันมีความแบบกลิ่นแบบ
กินแบบ handmade
handmade มาจากพิษณุโลกว่ะ เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบความโอท็อปแต่ความโอท็อปนี้ก็คือไม่ได้ดูเป็นแบบเชยอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูเก๋ มันใช้ได้จริง ๆ อ่ะ อ่ะ ข้างในชีมีอย่างงี้ให้อีกนะ อันนี้น่ารัก เป็นแบบว่ากระเป๋าแบบเหมือนพวกใส่ของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ตรงนี้ได้ เอาออกได้ไหมออกไม่ได้ก็คือติดกับกระเป๋าไปเลย ขอบคุณนะคะ ใครอยากจะได้กระเป๋าใบนี้ก็แพนราค่ะ อันนี้อ่ะฉันรู้เลยว่าอันนี้คืออะไร
คืออะไรเอ่ย
นางเขียนว่า blah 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 หรือว่าเนี่ยเป็นบราไง blah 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 เขาก็คิดไม่ออกเขาก็คิดเราตั้งชื่อแบรนด์ดีกว่า ก็แบบ blah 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 อะไรอย่างเงี้ย ได้ปะต้องคิดแบบอย่างนั้นนะ simple แล้วคนก็จะจำได้ไง ฉันว่าเนี้ยยกทรงแน่นอนร้านเปอร์อุ้ยตายแล้วแม่ ใช่อุ้ยแพ็กเกจดีมาก ฉันรู้เลยเป็นทรงไหนฉันชอบมาก blah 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 อันนี้ก็คือเป็นทรงแบบ blah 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 ฉันชอบแบบนี้ อันนี้ดีมาก ขอบคุณค่ะ ส่งมาให้ต้องหลายอัน อ่ะ อันนี้ blah blah ค่ะ ใครอยากได้ก็เข้าไปเลยค่ะ อาจจะสะกดไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่างงนิดนึงว่ากี่บรา อันนี้ค่ะ อันนี้ อะไรไม่รู้ อุ้ยลายมือเขาน่ะ คุณพลอยเขียนถูกด้วยนะ ส่วนใหญ่คนจะเขียนไม่ถูกนะ Dear คุณพลอยหวังว่าจะชอบนะคะ โอ้ เป็นเทียนกลิ่นหอมฉันอ่านคำแรกปุ๊บฉันวางเลยเฮ้ยงานเทียนนี่คือหอมจริงแพ็คมาดีอุ้ย Mr. Butler หรอน่ารักดูสิ Mr. Butler โอ้ทำดีจังเลยอะแม่นี่ เป็นสองแพ็กเกจตั้งใจ
ความแพ็กเกจ
หอมมากถ้าคุณพิมพ์ริพายเขาอธิบายก็จะต้องบอกว่าเหมือนผู้ชายที่แบบว่าเล่นกีฬาเสร็จแล้วที่แบบว่า <laughs> ผู้ชายที่เล่นกีฬาเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ฉีดสเปรย์ออกมาผมเปียกๆนิดนึงแต่ดูเป็นแบบนักกีฬาฉันพูดเป็นพิมพ์ริพายได้ไหมเราเป็นแฟนคลับเขาเราเพิ่งเจอเขาเราก็เลยตื่นเต้นเราชอบอันนี้ your favorite room best friend โอเคค่ะอันนี้ดีค่ะขอบคุณนะคะใครอยากได้แบบว่าเป็นของขวัญหรือว่าเป็นเทียนหอมที่ห้องนะคะอันนี้ work มากมาต่อด้วยอันนี้บางๆอะไรเอ่ย อะไรอ่ะงานสร้อยเหรอแม่ ว้าว สวัสดีค่ะคุณพลอยหอว่างรายการ PaloyCanDo หนูตั้งใจร้อยสร้อยและ ได้ค่ะสำหรับแมสค่ะนี่ค่ะ Facebook นะคะแตงกวา no fear ว่ะเฮ้ย น้องไม่กลัว IG ค่ะก็อีกชื่อหนึ่งก็คือแตงกวา underscore sweet มาก หวานมาก
แล้วก็ไม่กลัวด้วย
และก็ไม่กลัวอะไรด้วยอันนี้แมสค่ะอันนี้สร้อยคิ้วตั้งใจ เอ้ย
ดูเก๋ขึ้นทันที
คิ้วคิ้วชีไม่ได้ทำแค่แบบว่าสร้อยคอข้อมือก็มีสามารถสั่งซื้อได้เนี่ยนางบอกว่าสั่งซื้อได้แล้วทำลายตามที่ชอบได้ถ้าเราเป็นสาย Facebook ก็คือเข้าไปแบบแตงกวา no fear แต่ถ้าเราเป็นสาย IG เราก็ต้องเข้าไปแบบแตงกวา underscore sweet มากขอให้แบบขายทะลุแตกไปเลยอันนี้จากน้องอะไรวะพิกากิ ยังไงอะพิกอะไรยังไงอะ PIG พิก
พิกากิ
พิกากิหมูกากิเหรองานเสื้อคุณอ้าวมีโน้ตอีกแล้วสวัสดีค่ะไม่รู้ว่าไหนจะเปิดนี่ก็เสื้อแบบสไตล์วินเทจยุค 80 90 เสื้อตัวนี้หนูมีความตั้งใจอยากจะให้พี่พลอยเป็นพิเศษเลยหวังว่าจะชอบนะคะเฮ้ยเป็นเสื้อวินเทจจริงว้ายชอบสิคะแม่มาดอนน่าไงคะ มีการตัดแขนด้วยเอาตายแล้ววาวข้างดีมากแม่ชอบมากเลยค่ะอันนี้จากร้านชื่อพิกากิอ่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะมาต่อด้วยอันนี้ Cherry Picker โลโก้นางน่ารักจังเลยอ่ะมีโน้ตอีกแล้วแม่ ติดตามพี่พลอยมาตลอดเลยค่ะชอบดูแกะกล่องเก่งมากๆฝากร้านเสื้อผ้าเล็กๆด้วยหวังว่าจะชอบอ่ะไป อะไรคะ อ๋อกางเกงค่ะผิดด้านค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะนี่ไงงานรูดไงคุณนี่มันก็จะใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไงรูดซีดนางสมบัติทรงสีเอาสีนี่คิ้วนี่ค่ะ Cherry Picker นะคะเป็นร้านเล็กๆของน้องไงก็ติดตามแล้วก็ไป follow นางได้นะคะราคาน่าจะโอเคอยู่นะขอบคุณค่ะ อันนี้จากร้านอะไรอ่ะโอ้โหอ่านยากแล้ว Movies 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 กระซองเหรอ Movies เออใช่ป่าวะ Move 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 เอ้ยน่ารักอ่ะหนูเป็นแฟนคลับขอบคุณค่ะทุกคนเรียกตัวเองว่าหนูกูแก่แล้วกูแก่แล้วจริงๆด้วยเป็นเสื้อผ้าแนว street นางบอกงี้นี่ไงโมเวกาโมเวโมเวโมเวสโมเวโมเวกาซอง
อ่ะแบบฝรั่งเศส
โมเวกาซองโอ้ยน่ารัก
เออ
โอ้โลโก้นางก็ cute นะเป็นแบบว่าคิวปิดจูบกันนะแม่ อ่ะเนื้อผ้าก็โอเคอยู่นะขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านไม่ออก
อ๋ออ่านว่านุ่มนิ่มเวอร์
อุ้ย ไอ้นุ่มนิ่มเวอร์นุ่มนิ่มเวอร์โอ้ย
เออ
แมวเอ้ย แมวอุ้ยอ้าวทำไมเล็กจังอะหรือให้แมววะ
ของแมว
เออ
ไม่ให้หรอกมึงไม่ได้หรอกโตโร่ฉันเนี่ยแหละได้โอ้ยหรือเราควรเอาไปเย็บให้มันต่อกันจะได้ใหญ่ขึ้น
เป็นผ้าขนหนูหรือเปล่า
คนหนูไม่ได้มันนิ่มหรือของแมววะหรือเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้เอาสับสนกันเก่งงงมากแต่อาขอบคุณนะคะน้องแมวน่ารัก so cute มากโคลอนเหรออะไรอะแม่ ก็โอกส์เนาะ
อันนั้นคือถุงเท้าเหรอ
ไม่เป็นอย่างนี้เปล่าเป็นแบบปอกมือให้ใส่เป็นแบบ
เป็นแบบ street
ถุงเท้า ให้โอ้ย แล้วยังไงอ่ะตัวนี้ยังไงอ่ะ
ของคอซะหน่อย
ของคอ
เออ
เออ
เออเออเดี๋ยวถ่ายรูปอย่างเงี้ย
เออ เออ
เหมือนแบบเป็นเราเกาหลี ขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นแบบงานแบบ street แบบเปรี้ยวๆสาวแซ่บๆอะเนาะโอเคอันนี้ค่ะกระจิ๊บเหรอ อ่านดีๆพลอยอ่านดีๆค่อยๆแล้วค่อยๆอ่านดีๆอุ้ยอะไรอ่ะ
เสื้อผ้าการแสดง
กูใส่ไม่ไหน
พี่พลอยลองใส่แล้ว
จริงเหรอใช่ชอบใจชอบว้าวมันน่ารักมาก คุณพลอยคุณพลอยอุ้มแมว
เข้ากัน
โอ้ยใส่รวมกันไม่ได้
ปกติ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรกัน
พลอยหอวังเองค่ะ
โอ้ยตายละปลื้มใจมากเสื้อตัวนี้ยังไงดีอะเฮ้ยน่ารักมากอันนี้ร้านชื่ออะไรอะ
ชื่อว่ากระเจี๊ยบ I can do
ขอบคุณค่ะเอาแต่มีโบแล้วก็ผูกได้ข้างๆอีกอันนึงค่ะริมสตูดิโอค่ะ เสื้อ crop อันนี้น่าจะ crop จริงอันนี้อะไรเอ่ย เอี่ยมโปงโอ้ย cute เป็นเดรสอ้าวชุดนักเรียนเหรอ
เลยนะ
ชุดนักเรียนนี่แบบ conceptual หน่อยอะไรเงี้ยแบบมี detail อะดูเป็นแบบมินิมอลนิดๆใส่แยกก็ได้ใส่คู่กันก็น่ารักนะได้อยู่อะขอบคุณค่ะใครอยากจะเข้าไปช็อปลุคนี้ก็คือเข้าไปได้ @_limstudio มี s นะคะแล้วก็ underscore อีกรอบหนึ่งอ่ะต่อค่ะให้มาเยอะมาก หนูลูก ฉันมีแก้วเพิ่มที่คอนโดอีกแล้ว อุ้ยสวยนะสวยนะ ว้าวกินแบบไฮโซ เฮ้ย gorgeous
ดูดีนะคะ
gorgeous โอ้สวยอ่ะ
น้ำเปล่าก็ดูดีได้
จริงกินทุกเช้ารู้สึกสวยขึ้นมาทันทีใครสนใจแก้วสวยๆแบบนี้นะคะก็ประดับ underscore บ้านค่ะก็ลองเข้าไปดูนะคะโอเคอุ้ยหนักมาเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คือ natural spray เหรอคือเป็นแบบ body spray หรือแบบ perfume อย่างเงี้ยเหรอน้ำหอมไฮโซมี glitter ด้วย โอ้ยหอมไฮโซมากก็คือเป็น Thai scent ก็คือเป็นน้ำหอมจากคนไทยนี่แหละรุ่นชื่อว่า Adore You จากลามอนนี่โอ้ยเดียหนู เจียหนูมีเง นี่ค่ะโอ้โห โอ้โหกลิ่น jasmine แน่นอนอันนี้อุ้ยมีอันเล็กด้วยแม่ โอ้ย ขอบคุณนะคะใครที่สนใจน้ำหอมแบบพวกเทียนอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบฝีมือคนไทยก็ลองเข้าไปที่ Ramon ได้เลยนะคะ ramonperfume.com หรือว่า IG ก็คือ ramon.official_ ค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ก็เป็นแบบว่าแกะกล่องแบบสไตล์แบบว่าของที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะส่งมาให้ใครอยากจะส่งของมานะคะก็สามารถส่งมาได้เลยนะคะทาง Goodday นะคะแล้วก็ระบุนิดนึงนะคะว่าให้ PaloyCanDo ค่ะแล้วเดี๋ยวพลอยจะมาแกะกล่องแบบนี้นะคะให้ทุกคนเห็นว่าของที่ทุกคนส่งมานะมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้นะคะก็หมดแล้วค่ะของหมดแล้วเดี๋ยวรอครั้งหน้าแล้วกันนะว่าจะมีของอะไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ PaloyCanDo ค่ะ บ๊ายบาย